ครับ เราจะมีวิธีจัดการกับใจตนเองยังไงครับ เมื่อมีคนมาปรามาสเรา มาว่าให้เรา ทั้ง ๆ ที่เราก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ผิด เงี้ยครับครูบา
โยมมันเป็นธรรมดา ถ้าโยมคิดให้มันเป็นธรรมดาทุกอย่างเป็นธรรมดาหมด ครูบาเนี่ย ยิ้มได้กับทุกอย่าง หัวเราะได้กับทุกสิ่ง อะไรก็ตามจะใหญ่ขนาดไหนจะเล็กขนาดไหนก็ตาม ครูบาเนี่ย อ่า มีวิธีการจัดการ ปัญหาใหญ่ขนาดไหนก็ตามในโลก จงมองให้มันเล็กๆมันจะได้แก้ง่าย
ครับ ครับ
ปัญหาเล็กอยู่แล้ว มันจะได้เป็นปัญหาที่โคตรง่าย แต่คนทั่วไปทำไมรู้ไหม มองปัญหาเล็กให้เป็นปัญหาใหญ่ มันเลยแก้ยาก
ครับ
เพราะปัญหาใหญ่เลยเป็นปัญหาโคตรใหญ่
ครับ
ยิ่งแก้ยากกว่าเดิมอีก ดังนั้นโยมทำทุกอย่างให้มันง่าย ก็คือมองทุกอย่างให้มันบวก ถ้าโยมมองทุกอย่างให้มันบวกหมด ทุกอย่างก็จะง่ายหมดดีหมด
ครับผม
คนเรามีแต่คนชมอย่างเดียวไม่มีคนติก็ไม่ดีโยม พอมีคนติหรือว่ามีคนว่าบ้าง มันอาจจะทำให้เรามองตัวเองเยอะขึ้น ดูตัวเราเยอะขึ้น แล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาด หรือว่าสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้มองตัวเอง อย่างนี้เป็นต้นนะโยมนะ
ครับ
อืม